นะ เที่ยวงาน ปีใหม่ม้งปากกลาง คืนนี้คือที่อ้อเนอะ
ที่เราทำ
แซ่ว้าวโอเค
ครับตอนนี้ระวังไฟไหม้ชุดด้วยนะครับ
ค่ะ
ว้าวอลังการ งานสร้าง
วิธี ดีมาก
เราเตรียมการด้วย
ตอนนี้พวงมาลัยได้นะคะ
เที่ยวงาน
ทุกคนที่ขึ้นมาแสดงก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอาพวงมาลัยแลกไก่ก็ได้นะคะ ค่ะรับช่อดอกไม้ค่ะ
ซุ้มปีใหม่สวยไหม
ทุกคนที่ร่วมการแสดงให้กำลัง
ยินดีต้อนรับ
นะคะรับพวงมาลัยค่ะ
งานปีใหม่ม้งตำบลป่ากลาง
มาดูตัวของ เด็กๆที่ลงมาที่ลูกนะ
นี่จะข้าแล้วยังใช่ 只三日子
สาริกา
อ๋อเหรอ <laughs> เต็มโมมา
สาริดามารับดอกไม้เลยค่ะลูก
อ่ะ ไม่ตัวเหรอ
สาริดามารับดอกไม้เลยค่ะลูกเป็นคะแนนของห้องค่ะเลย
<laughs> โอ้ยของกินเยอะแยะเลย
อ่าเมื่อแสดงเสร็จเด็กๆรอผู้ปกครองก็ให้กำลังใจนะท่านชื่นชอบการแสดงของเรามาก
นี่ของกินเพียบ
ท่านมารอให้ดอกไม้นะคะรับแทนกันได้ค่ะ
คะแนนเป็นของห้องเรียนของนักเรียนเลยเลยนะครับรับแทนกันได้ครับ
ว้าวองุ่น พุทรา
ทุกดอกไม้ทุกช่อพวงมาลัยทุกพวงก็เป็นคะแนนหมดเลยนะ
ว้า วลาเวชาโร
อีกสักครู่ ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดง
น้ำ กินก็ม
ขีอง
ชิ้นส้มตำ
ม หนึ่งทับสามค่ะ มีคนให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะรอชมมหนึ่งทับสามของเรา
อ๋อ
ถึงจะเป็นแค่มหนึ่งแต่ความคิดเพียบเลยนะคะสร้างสรรค์มาก
ปีนี้อุปกรณ์จัดเต็มจริงๆตั้งแต่มต้น
ค่ะตอนนี้เราเห็นผู้ชมคับคั่งจริงๆนะคะขอเรียนแจ้งว่าค่ำคืนนี้คือการแสดงของโรงเรียนมัธยมปากกลางของเรา
ว้าวสวยจังเลย
หากท่าน
<laughs> ทั้งสวยทั้งสูง
ให้การสนับสนุนโรงเรียนโดยการซื้อดอกไม้ ซื้อพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้นักเรียนได้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นักเรียนได้ ต้นหนึ่งทับสามพร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้โห หนุ่มๆเขาใส่แว่นตาอย่างเท่เลยค่ะเนี่ยโอ้โหใส่แว่นสกรีนแล้วเปลี่ยน
นี่ตัวไหนเขาเจียวตังเหรออืม
Nó nhớ tao nó cái tiền.
ตอนนั้นแหละอย่าตัวจูนซื้อ
Giờ tôi tao làm tiền, giờ tôi做了。
เหรอ อ๋อติดตักเลยฮะ
ไปเอากี่ไปหมอกี่
ไอ้ลุงเขาจ้าเลย
เออลงมา
ลุงจ้าลุงจ้าอันนี้มหกใช่ไหมเนี่ย
ไปไปมหก
เด็กน้อยมาดูด้วย
สวยอ่ะ
หายาก
อ้าวหนูดีหนูดีก็มาเหรอคะ
哎，在要么那个掉了呢？过过来，人家都带带，哎么那好了，带这就叫我就走。
อ๋อ
ยิงนกได้อย่ายิงคุณครูนะคะ
อ่าเจ้างานต่อ
หมดเลยนะคะ
ไปที่เวทีกลางเหรอ
อย่าเพิ่ง ไปไหนนะให้กำลังใจเราการแสดงอยู่ที่มปลายจัดหนักจัดเต็มกว่านี้ค่ะ
ใช่เวที ทางนี้ทางนี้
มีที่นี่ที่เดียวจริงๆและค่ำคืนนี้ค่ำคืนเดียวจริงๆค่ะ
ใช้เวทีกลาง
มาแล้วดอกไม้โอ้โห
นนยา
หนุ่มๆ
โรงเรียนมัธยมปากกลางก็แสดง ทั้งคืนเลยเป็นของมัธยมปากกลาง คืนที่สองประกวด <laughs>
ขวัญใจมหาชนคุณจะขอแว่นตาได้ไหมเนี่ย โอ้โห หนุ่มๆช่วงนี้คึกคักพอสมควร ทุกช่อดอกไม้เป็นคะแนนของม หนึ่งทับสามหมดเลยนะคะ
ไกลมาก
เก็บอุปกรณ์เด็กๆชอบมากดูไว้นะคะเดี๋ยวโตขึ้นมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมปากกลางเด็กๆก็จะได้แสดงแบบนี้ค่ะ นะคะ
อืม
ด้านหน้าเวทียังว่างนะครับ มีเสื่อมีเก้าอี้ก็มานั่งได้นะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นของ การแสดง ของมหนึ่งทับสี่ค่ะ อ่าขึ้นเลยค่ะ หนึ่งทับสี่ขึ้นเลยค่ะ
ไก่ไก่มาอีกแล้วนะครับไก่
ไปที่หนังกลาง
ไก่ตัวเดียว
เอ๊พิธีอะไรนะ
แปลง ไปดูหนังกลางแปลง
ใช่ไก่ตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะ
ไก่ตัวเดียวกับตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะขนเหมือนกันเลยสีแดงสีส้ม ลาบไก่อร่อยไหมนะ พร้อมยังคะให้สัญญาณคุณครูด้วยค่ะ อ่ะทำเวลาค่ะพร้อมยังคะ
ว้าวใช้หนังใช้หนัง
โอเค
ใช้หนังกลางแปลง
โอเคพร้อมแล้วครับ
พกเก้าอี้มานั่งน่ะ
งานแต่งม้ง มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยพิธีเรียบง่ายแต่มีความหมายลึกซึ้ง การให้ความเคารพบรรพบุรุษ การแลกเปลี่ยนผ้า เหล้า ข้าวและการมอบชุดแต่ง กายประจำเผ่าให้คู่บ่าวสาว เป็นหัวใจสำคัญแสดงถึงการยอมรับเป็นครอบครัวเดียวกัน การอวยพร
ไป
มั่นคง
พี่
ของวัฒนธรรมดั้งเดิม
ใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อน
ปัจจุบัน
ใจเย็นก่อนสิ
พิธีสู่ขอ
อย่ามายุ่ง
กับคู่บ่าว
พี่ปล่อยข้าปล่อยข้าไม่มีประโยชน์หรอกนะพี่
ยังคงเป็นของ
ใจเย็นใจเย็นไม่มี
ใจเย็นก่อนเถอะ
ประเพณี
ประโยชน์หรอกนะ
ใจเย็นไว้
โดยมักจะมีการจัดเช่น การสู่ขอด้วยเครื่องเซ่น การแลกเปลี่ยนสัญลักษณ์ระหว่างบ้านเจ้าบ่าว
พวกเจ้ามายืนทำไมอยู่ที่นี่เนี่ย
เจ้าสาว
เหลียวเฉิง
การดื่มเหล้าอู
เจ้าส่งคนมาฆ่าพี่เลี้ยวเจ้าต้องชดใช้
และการอยู่บ้านฝ่ายชาย
ผิดแล้ว
เจ็ดวันหลังแต่งงาน
ข้าจะบอกให้นะ ยังเคอหนานทำผิดต่อรองแม่ทัพจนทำให้เพื่อนตัวเองต้องตาย แถมยังทำให้คนทั้งเมืองผู่เฉิงต้องถูกฝังไปพร้อมกับมันด้วย เจ้าฟังสิว่าพวกชาวบ้านว่ายังไง
จบแล้วใช่ไหม ทำความเคารพท่านผู้ชมหน่อยก่อนแล้วอ่ะมายืนยืนเรียงแถวก่อนค่ะ
อ้าวพูดไป
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมหน่อยที่